ไม่ได้ก็ ไม่รู้ละหูยอันนี้ผมได้อะไรวะ หูยได้ขวานปะหูยได้โล่หรือขวานวะนะอู้สี่ตัวสี่ตัว36ไม่น้อยป่ะ big win ไปเลยนะผมท่านผู้ชม free spin ด้วยเอาตอนเช้าเช้าหน่อยนะครับผมเนาะตอนกลางคืนไม่เล่นไม่ได้นะผมบอก มันเป็นอย่างวะอุ้ยอุ้ย super win what the fuck อู้เกิน
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะตอนนี้อยู่กันในช่องทีเบิลคิวโรมาโนหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมนะในรอบนี้นะครับผมเนาะเอาเศษมานะครับผมเอาเศษมานะครับผมเนาะค่าแกนตอนนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะใครที่ยังสงสัยนะคลิปที่แล้วนี่ก็ดูในช่องหลักนะครับผมเนาะโบนัสฟันยับนะครับผมฟันยับยับยับแม่ยับนะครับผมเนาะโอเค รอบนี้นะฮะ149นะครับผมเนาะ อย่าบอกแล้ว มี 2,149 นะผมก็เอาไว้เก็บไว้ 2,000 นะผมเนาะแล้วก็เอาเศษมา149มาเล่นให้ดูหน่อยละกันนะผมเนาะ เหนื่อยนะถ้าพูดแบบนี้นะครับผมเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคแล้วจะพูดแบบนี้ทำไมนะครับผมเนาะอ่ะเอาเสียงปกตินะครับผมเนาะ เสียงปกติของผมนะครับผมเนาะไม่ค่อยมีแรงนะผมตอนนี้นะฮะ มันกวนเกินไปละเนาะ ไปเปิดประเดิม bet 9นะครับผมเนาะ bet 9กดเองก่อนนะครับผม ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมเนาะ เอฟเฟกอยู่ไหนเอฟเฟกโอ้โหเอฟเฟกผมไม่กดดีกว่านะผมขี้เกียจกดนะฮะ นี่ไงเผลอกดไปอีกแล้ว <laughs> โอเค9ไปก่อนนะครับผมตลบหลัง149นะครับผม ดูนี่จะต่อได้ไหมจะบวกจะได้หรือเปล่าเพราะเมื่อกี้เราโอ้โห จะบอกว่าไงดีวะ ไปดูในช่องหลักเถอะนะครับผมเนาะ แม่งบวกมาทีปะโถ เยอะนะ เยอะมาก โอเคไป12ก็หลอกล่อไปแค่20นะครับผมเนาะแต่เล่นจริง200นะผม ก็เข้าโบนัสมาฟันยับนะครับผมเนาะฟุกเข้าด้วยแหละนะครับผมเนาะถ้าไม่เข้าโบนัสนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะบวกหรือจะ ลบอะไรยังไงนะครับผมเนาะ ก็ขอบคุณโบนัสด้วยที่เข้ามานะครับผมเนาะ <laughs> เข้ามาในชีวิตแอดโจ๊กหมูนะครับผม ต้องขอด้วยเกมนี้จะได้เปล่าปะ เทอร์โบ ไม่ได้ก็ ไม่รู้ละหูย อันนี้ผมได้อะไรวะ อุ้ยได้ขวานปะ อุ้ยได้โล่หรือขวานวะน่ะอู้สิงโต4ตัว36ได้น้อยป่ะ big win ไปเลยนะผมท่านผู้ชมฟรีปินด้วยเอา สิงโตน่าจะได้ตั้ง5ตัวนะผมท่านผู้ชม โอ้โห โอเค ไปนะครับผมท่านผู้ชมไปนะผมเนาะท่านผู้ชมเนาะไปครับผม โอ้พระเจ้าแม่เจ้าโว้ย <laughs> พระเจ้าแม่เจ้าโว้ยไป อุ้ยมาว่ะ อุ้ยบวกว่ะเอาจริงเอาตรงบวกว่ะ เอา รอบนี้นะผม ก็ไม่ใช่รอบแล้วนี่ว่ารอบนี้ก็คือรอบนี้นะผมเนาะจะเอาไปรวมกันไม่ได้นะผมรอบแล้วก็ แตกไปส่วนของรอบแล้วรอบนี้มันก็ต้องแตกอีกนะผมเนาะแต่ถ้าเล่นต่อนี่ผมไม่รู้นะ แต่ต้นเกมนี่เอาแน่นอนนะผมตอนนี้ต้นเกมอยู่3นาทีกว่าๆอยู่นะผมเนาะมันมาแน่นอนฮะ <laughs> ไป ดูแล้วเล่นต่อนี่จะทำยังไงสัก10นาทีก็พอนะผมเนาะ คือแบบ แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผมเนาะ <laughs> ได้ไหม หักห้ามใจตัวเองได้เปล่านะผมรอบนี้เป็น9อยู่นะตั้งแต่ขึ้นแบบเทอร์โบนะผมเนาะ โหสุดจัดเลยนะผมตั้งแต่เอาเทอร์โบเข้ามานะ ไป เอาค้างอีกแล้วเกมเมื่อกี้ก็ค้างนะผมเนาะขออภัยด้วย มันอยู่ที่เกมนะครับผมไม่ใช่อยู่ที่แอดนะ เนี่ยโอ้โหค่าแกนแม่งดับเลยนิ่งเลยตอนนี้โอ้โห ค่าแจ็คพอตอะไรทั้ง4พอตเนี่ย แม่งนิ่งเลยเว้ย เอ้ยออกหน่อยเฮ้ยใจคอไม่ดีแล้วเนี่ย เอา เอาเย็ดเก้ โอ้นานเกินนะผมก็รอไปนะผมเนาะ หลุดแล้วมั้งนะ โอเคมาแล้วครับผมโห รอแทบใจจะขาดนะผมเมื่อกี้ ตอนนี้เรามีทุนเพิ่มเข้ามาแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็อยากจะไปสัก12 13นะครับผมเนาะ โอเคไปเลยแล้วกันนะครับผม อยากไปแบบไหนไปแบบนั้นนะเชื่อเซนส์ตัวเองบ้างนะผม บางทีเซนส์ก็ช่วยได้นะผมเนาะ ไปอุ้ยสวยครับผม12ขึ้นมาแล้วตอนนี้โอ้โหเกือบฟรี แต่ไม่ฟรี นะ เกือบฟรีแต่ไม่ฟรี ยากเหมือนกันยากเหมือนกันนะผมท่านผู้ชมโคตรยากนะผมบอกเลย เอาเกือบฟรีอีกแล้วเห็นปะ <laughs> ว่ะ ไป5ตัวสวยครับผม มา โล่5ตัวครั้งแรกในเกมนี้นะผมเนาะ เริ่มดีเริ่มดีสัญญาณบอกว่าดีนะถ้ามีโล่5ตัวนะผมเนาะ แต่สัญญาณอาจจะร้ายก็ได้นะผมเพราะมันดูดลงไปแน่นอนนะผมเนาะ ดูดนี่แหละมันแน่นอนสุดนะผมแต่ ต้องจับเวลามาด้วยต้องแบบ ถ้ามันจะดูดมันก็ดูดแล้วนะมันไม่คงไม่บอกเราหรอกจะดูดแล้วนะ หยุดเล่นเถอะอะไรประมาณนี้มันไม่บอกเราหรอกนะผม ตอนไหนเมื่อมันดูดมันดูดแน่นอนนะผมเนาะเกมนี้มันสร้างมาเพื่อให้มันดูดอยู่แล้วนะครับผม <laughs> ไป ได้ก็ควรพอควรเลิกนะท่านผู้ชมนะ โอ้ย ไม่เข้า ไม่เข้า จาก300ว่าแล้วไง12ผมว่าแล้ว เริ่มโอเคสวย ฟรีไหม ฟรีครับผมสวย ขวานแถว2โอ้ถ้าใจกันมานะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยได้แน่นอน5กับ10นะผมไม่เผลอๆนี่ เข้าไป20เลยนะฟรีปินนะผม เสียดายเหมือนกัน โอเครอบนี้12นะผมอุ้ยมา เบ็ดสุดท้าย ฟรีปินเบ็ดสุดท้ายสวยครับผม68โอ้โห เชื่อเลยนะผมเนาะไป อะไรแจ้งเตือนเข้ามาวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ อะไรกันครับเนี่ยอ๋อยัง <laughs> ไม่มีอะไรหรอกนะผม โอเคไป13แล้วกัน ฉุนละมา เริ่มที่จะแบบ <laughs> ก้าวร้าวไปเบ็ดหนักแล้วนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> 7 นาทีนะครับผมโอ้โหเขา อยู่ในช่วงกลางเกมนะท่านผู้ชมนะเห็นได้ชัดเลย แม่งดูดชัดเจนโอ้ย ไป รอบนี้เอาเทอร์โบออกนะ โอ้โห อันนี้คือไล่ bet จริงมั้ยนะ <laughs> ไล่ bet ตามทุนนะผมโอ้โห หลังเกมแม่งดูด แน่นอนแน่นอนของมึงจริงๆนะผมตอนนี้โรม่า ไป โอ้โห ต้องยอมรับแล้วว่ะ ต้องยอมรับแล้วว่ะ5ตัว4ตัวมา ต้องก้มหน้ารับชะตากรรมปะวะตอนนี้นะครับผมท่านผู้ชม โดนแดกไปที่เรียบร้อยนะตอนนี้โอเคมา เกมยังไม่จบอย่าพึ่งนับศพทหาร โอ้ยเกือบได้ขวานแม่มึงเอ้ย ไป178โอ้โหได้เพิ่มมาเป็น300โอ้ยแต่ทำไมว่ามันไม่เข้านะผมไม่เข้าไม่เข้านะบอกเลย ปะโถเอ้ย โอเคก็ตามนั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่ะ ไม่เอาจริงด้วยเนี่ยตอนเนี้ยไม่เอาอะไรเลยนะผมตอนนี้ <laughs> โอ้โหดูดยับ <laughs> ดูดยับ โอ้ยดูดยับ ดูดยับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอ้เจ้าหมูด้วยนะครับผมไอ้เจ้าหมูน่าจะไม่รอดแล้วนะตอนนี้ <laughs> โอเค free spin เท่าไหร่โอ้โหแค่4อีกแล้ว มันเป็นอะไรที่ยากเลยนะตอนกลางคืนเนี่ย พรุ่งนี้นะอาจจะเล่นตอนเช้าเช้าหน่อยนะครับผมเนาะ ตอนกลางคืนแม่งเล่นไม่ได้นะผมบอก มันเป็นอย่างวะอุ้ย อุ้ย super win what the fuck อู้เกิน อุ้ย เกือบถอดใจแล้วนะท่านผู้ชม อู้ super win นะครับผมท่านผู้ชม มาเฉย มาเฉยเลยเว้ย เอเค ได้เลยยังไม่ทันดูนะผมน่าจะเป็นมงกุฎหรือเปล่า มงกุฎน่าจะเป็นมงกุฎนะครับผมท่านผู้ชมโอเคพอ ครับผมพอนะฮะโอ้โห เอาเศษทุนเล่นเศษทุนแม่งเข้าเฉยเลยนะผมท่านผู้ชมนะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้เจ้าหมูด้วยโอ้โห โอเคถือว่าฟลุกเข้านะครับผมนานๆมาทีอุ้ยดึกๆนี่ก็ดีมีของดีเหมือนกันนะเนี่ย มีของดีเหมือนกันนะเนี่ย 2 ทุ่มนะครับผมท่านผู้ชม เกินเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะจุ๊บๆ